สวัสดีครับคุณเดี่ยว
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
เอ้ยฟังจากน้ำเสียงเนี่ยผมขอหลับตาแล้วก็ขอทายว่าคุณเดี่ยวหลับไปแล้วเมื่อกี
ถูกต้องครับพี่
้ เฮ้ยคุณเดี่ยวไหวนะ
ไหวครับไหว
เฮ้ยพรุ่งนี้ทำงานไหมเนี่ย
พรุ่งนี้พักครับพี่หยุดครับ
อ๋อ โอเค เฮ้ยรู้สึกเกรงใจจังเลยอ่ะเสียงแบบ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพิ่งตื่นแน่ๆ
ผมตั้งนาฬิกาปลุกรอไว้แล้วไงแต่เมื่อกี้มันปลุกแล้วไม่ตื่น
แต่เจอไอ้วี่เข้าไปตื่นเลย
ตื่นเลย
โอ้โหเฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆ
ครับไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่
มาผมจะไม่รบกวนเวลาคุณเดี่ยวเยอะ
ยินดีครับยินดี
นะเรื่องนี้เนี่ยคุณเดี่ยวรับฟังมาจากพี่ท่านหนึ่ง
ใช่ครับ
เขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องของเพื่อนสนิทมิตรสยอง สเตอร์จูนก่อนไหมตอนนี้ได้อยู่นะ
ครับ ได้ครับได้
โอเคแจ๋วเลยเชิญฮะคุณเดี่ยวครับ
ครับพี่ เรื่องนี้มันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ
ครับ
ครับ ผมก็จะพยายามเล่าให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
ได้ครับ
ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ท่านหนึ่งผม สมมติว่าชื่อพี่เอกันแล้วกันนะ
ครับ
พี่เอก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งก็คือ พี่บีนะฮะ
ครับ
ซึ่ง พี่บีเนี่ย พี่เอกับพี่บีตอนนั้นอายุสักประมาณ18 19กำลังวัยรุ่นนะเมื่อ
ครับ
สัก30 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
คือพี่บีเนี่ยเป็นคน ต่างถิ่นมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้
ครับ
มาอาศัยอยู่ในจังหวัดที่พี่เออยู่นะครับ พี่เออยู่ที่บ้านเนี่ยคือเป็นคนอยู่คนเดียวเป็นลูกคนเดียวแล้วบ้านพี่เอเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฐานะนิดนึง
อืม
ก็คือจะมีสวนมีอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ เพื่อนสนิทที่สุดก็จะคือมีพี่บีอยู่คนเดียวเป็นเพื่อนที่รักมากเพราะว่า ชอบอะไรเหมือนกันแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าเหมือนกับ ตอนที่เจอครั้งแรกรู้สึกเหมือนสงสารพี่บีด้วยว่าพี่บีตัวคนเดียวมาอยู่ที่นี่คนเดียวไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่บีก็เล่าให้พี่เอฟังว่าที่บ้านเขาเนี่ย พอพ่อแม่เสียไปแล้วเนี่ย เขาก็ เหมือนกับอยู่กับพี่สาวแล้วพี่สาวก็มีแฟนตัวเองก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าเป็นส่วนเกิน
อืม
นะ
อืม
ก็เลยออกเดินทางออกมาจากบ้านมาหางานทำข้างนอก
ครับ
ก็จะมาอาศัยอยู่ตาม วัดบ้างอะไรบ้างเงี้ยอาศัยทำงานไปเรื่อยครับทำงานทุกอย่างที่ เขาให้ทำนะมีทั้งงานทำสวนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะทำงานทุกอย่าง พี่เอก็เลยเสนอว่าที่บ้านเขาอ่ะมีสวน
อืม
เป็นสวนผลไม้ซึ่งในสวนเนี่ยมันก็จะมีเป็นขนำที่เขาเอาไว้นอนเฝ้าสวนนะ
ครับ
ก็คือเสนอให้พี่บีเนี่ย ไปอยู่ที่สวน
อืม
ก็เหมือนกับเฝ้าให้ จัดจ้างให้เฝ้าสวนไปด้วยอะไรเงี้ย ก็จะให้เงิน ให้ที่อยู่ก็คือเหมือนกับ ได้มาอยู่แล้วก็มีเงินด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่ามัน จะลำบากนิดนึงคือมันไม่มีไฟฟ้าแค่นั้น
อืม
พี่บี ก็ตกลงมาอยู่ ก็มาอยู่พอมาอยู่แล้วเนี่ยพี่เอก็จะไปหาพี่บีทุกวัน
ครับ
คือเขาจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเหมือนแบบ เจอพี่เอที่ไหนจะต้องมีพี่บีที่นั่นนะ
อืม
ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันทุกวันตลอดเวลาทุกวันที่ ตลอดเวลาที่คบกันนะ
ครับ
จน ตอนหลังเนี่ยพี่เอก็มาเหมือนกับเริ่มมีแฟน
อืม
พอเริ่มมีแฟนเวลาที่ให้เพื่อนก็เริ่มลดลง
อืม
ใช่ไหมก็จะมาอยู่กับแฟนมากขึ้น
ครับ
จากที่เคยไปหาพี่บี ทุกวันก็ เหลืออาทิตย์นึงไปหาสักวันสองวัน
ครับ
ก็คือวันที่แฟนพี่เอเนี่ยกลับบ้าน
อืมอืม
ถ้าวันไหนแฟนไม่อาทิตย์ไหนแฟนไม่กลับบ้านก็จะไม่ได้ไป
ครับ
จนถึงวันหนึ่งที่แฟน พี่เอเนี่ยกลับบ้าน
อืม
พี่เอก็ไปหาพี่บีก็รีบ ไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ชวนกันไปเที่ยว พี่เอว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์คือแกไปตั้งแต่คืนวันศุกร์นะไปนั่งไปคือไปกินไปเที่ยวแล้วก็ไปอะไรด้วยกันเนี้ยตั้งแต่คืนวันศุกร์แล้วแกก็นัดกันไปเที่ยววันเสาร์
อืม ครับ
คือแกจะชอบเหมือนกันสองอย่างคือ ไก่ชน
อืม
กับมวย นะมันก็จะมีมวยตามงานวัดงานอะไรเงี้ย แกก็นัดกันว่าเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ตอนกลางวันเราไปสนามไปชนไก่กัน
ครับ
แล้วตกเย็นเราก็ จะไปที่ งานวัดเนี่ย
ครับ
ก็คือจะไปดูมวยในวัดอะไรเงี้ย พอเช้าวันเสาร์เขาก็ไปทำกิจกรรมตามที่ตกลงกันไว้พอตกเย็นก็ไปวัด
อืม ครับ
ก็ไปดูมวยดูอะไร ก็เกิดไปพี่บีเกิดไปเหมือนกับ เชียร์มวยเชียร์อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับไปกระทบกระทั่งกับ วัยรุ่นเจ้าถิ่นเข้าสองคน
ครับ ครับ
แล้วตัวพี่เอเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะรู้จักกับวัยรุ่นฝั่งนั้น
อืม
ก็เลย ก็เหมือนกับพูดว่าขอเถอะอันนี้เพื่อนเขานะ
ครับ
ขอแล้วกันแต่ทีนี้เหมือนกับสองคนฝั่งนั้นเขาไม่ยอม
อืม
ก็เลยเข้ามาตรงเข้ามาทำร้ายจะทำร้ายพี่บีนะ
ครับ
แต่คือ ปรากฏว่า สู้พี่บีไม่ได้
อืม
เพราะพี่บีแกเป็นคนค่อนข้างจะตัวใหญ่แล้วแกก็ค่อนข้างจะก้านแดดก้านลมนะเพราะแกเป็นคนทำงาน
ครับ
ก็สู้พี่บีไม่ได้ ก็แยกย้ายกันไปตอนนั้นวันนั้นก็แยกย้ายกันไป
อืม
พี่เอก็ ไปส่งพี่บีไปสวน
ครับ
ส่วนของพี่เอเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ้านของแกเนี่ยประมาณสัก 5-6 กิโลนะ พอพี่เอไปส่งพี่บีแล้วพี่เอกลับบ้าน พอพี่เอกลับบ้านวันนั้น อีกวันหนึ่งแฟนพี่เอก็กลับมา
อืม
ก็เลย ไม่ได้ไปหาเพื่อน
ครับ
ประมาณ 3-4 วันหลังจากวันนั้นนะฮะ
อา
คือพี่เอบอกว่าคือแกไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยแล้วก็ คือมันโทรศัพท์ก็ไม่มีที่จะติดต่อกันนะ
ครับ
แต่ว่าประมาณ 3-4 วันเนี่ย
อืม
วันนั้นแกนอนแกบอกแกหลับอยู่แล้วแกก็ฝัน
ครับ
แกฝันว่าพี่บีเนี่ย นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่ในฝันนะ
อืม
แล้วก็พี่บีเนี่ยเหมือนกับว่า หน้าตาไม่ค่อยดี
ครับ
เหมือนกับทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้วก็พูดกับแกว่า จะเข้ามาหาวันไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเข้ามา ช่วยเอาเบอร์โทรศัพท์ ของพี่สาวเขา
ครับ
ไปโทรให้หน่อย
อา
แล้วก็บอกพี่สาวทีว่า ให้มารับหน่อยอยากกลับบ้าน
อาอาอา
นะในฝันพี่เอก็บอกว่าเอ้า แล้วทำไมมึงไม่กลับไปล่ะ
อา
เขาก็บอกว่าในฝันของเขาก็บอกว่าเขากลับไม่ได้
ครับ
ให้พี่สาวมารับทีอะไรเงี้ย
อา
เขาก็ตื่นพอตื่นมา ก็คือเหมือนกับจำความฝันไม่ได้
ครับ
นะ ก็หลังจากนั้นประมาณอีก เป็นสัปดาห์นะครับก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยก็ไม่ได้เข้าไปไม่ได้อะไรจน
อืม
แฟนกลับบ้าน ก็พอแฟนกลับบ้านก็เลย วันนี้แฟนกลับบ้านละ
ครับ
ไปหาเพื่อนดีกว่า
อืม
ก็รีบไป คือไปส่งแฟนขึ้นรถก็มืดแล้วส่งแฟนขึ้นรถเสร็จตามเรียบร้อยก็ ไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อที่จะเข้าไปหาพี่บี
อืมอืม
ก็เข้าไปขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในสวน พอเข้าไปเนี่ยคือ มันมืดมากในสวนเนี่ย แกก็ เอ๊ะทำไมมันไม่ จุดไฟจุดอะไรบ้างเลยบ้านมืดหมดเลย แกก็เข้าไปจอดรถมันจะมี เป็นแค่หน้าบ้านนะ
อืม
แต่มันค่อนข้างจะห่างจากตัวบ้านนิดนึงสักประมาณ 20-30 เมตรนะมันเขาจะทำไว้เป็น
ครับ
มันเป็นต้นมังคุดต้นใหญ่อะแล้วแกก็ทำแค่ไว้ใต้ต้นมังคุด
อืม
แกก็เอาของวางเสร็จแล้วแกก็เดินไปที่บ้าน
ครับ
เดินไปคือกำลังจะเดินไปเรียกนะฮะ ก็กำลังก้มๆอยู่กำลังเข้าจะขึ้นบ้าน พอแหงนหน้าขึ้นไปก็ตกใจ
อืม
เจอพี่บีเลยยืนอยู่บนบ้าน
ครับ
เขาก็อีกบ้านตกใจหมดมายืนแล้วมืดๆทำไมไม่ก่อไฟก่อฟืนบ้างวะ พี่บีก็บอกว่า จะนอนแล้ว
ครับ
ก็จะนอนแล้ว นอนอะไรก็บอกนอนอะไรมากินด้วยกันก่อนกูโอ้โห ว่ารอตั้งนานกว่าจะมีโอกาสกว่าแฟนจะกลับบ้านอะไร
อืมอืม
พี่บีก็เดินลงมา
ครับ
ก็ไปนั่ง ด้วยกันที่แคร่
ฮะ
ก็นั่งดื่มนั่งกินไปเรื่อยก็พอลมโชยมาทีหนึ่งมันก็มีกลิ่น พี่เอบอกนะมันก็มีกลิ่น เหม็นสาบเหม็นเน่า
อืมอืม
ลอยมาเตะจมูกทีหนึ่ง
ครับ
แกก็ถามพี่บีว่า มันตัวอะไรมันตายวะ
อืม
มันเหม็นขนาดนี้ พี่บีแกก็บอกว่าสงสัยหมาตายมั้ง
ครับ
จะหาแล้วมันไม่เจอ ก็เลยไม่เป็นไรก็นั่งดื่มนั่งไปเรื่อยนั่งกินกันไปเรื่อยจน
อา
พี่เอก็สังเกตว่าพี่บีเนี่ยไม่แตะเลย
ครับ
ทั้ง อาหารทั้งเหล้าพี่บีกันไม่แตะเลย
อืม
พี่เอครับเอ้าทำไมมึงไม่กินน่ะ เป็นไรวันนี้เป็นไร ทำไม อะไรก็ไม่กินเหล้าก็ไม่กิน ทำไมวะ พี่เบียร์บอกแกกินไม่ได้
อืม
ทำไมมึงกินจะถามว่าทำไมกินไม่ได้ พี่บีก็พูดประมาณว่า มึงชวนกูหรือยังอ่ะประมาณว่ามึงชวนกูหรือยังประมาณนี้
อืม อืมเออเออเออ
มึงชวนกูยัง
มึงเอ่ยปากยังมึงเอ่ยปากยัง
แกพูดประมาณนี้
อาอา
แกพูดประมาณนี้
ครับ
เอ๋ว่าแล้วทำไมกูต้องชวนมึงด้วยกูก็ซื้อมาแล้วเนี่ยมึงเห็น
อืม
กูปากูก็เรียกมึงมาเนี่ย ทำไมกูต้องเคลียร์ด้วยมึงนี่ไง
ครับ
ใช่ไหม ก็กินกันไปจน พี่เอเนี่ย เมา
อืม
ผมฟังแล้วแกก็หลับ
ครับ
แกก็หลับอยู่ตรงแคร่นั่นเลย หลับอยู่ตรงแคร่นั่นเลย มันรู้สึกตัวอีกทีคือประมาณสัก ฟ้ามันเริ่มจะ มันเรียกฟ้าระเบิดตอนฟ้าระเบิดฮะ
ครับ
ช่วงตี 5กว่าๆใกล้ๆ6 โมง
อืม
เพราะว่าตอนนั้นไฟมันมอดแล้วไฟที่เขาก่อไว้ข้างแคร่มันมอดแล้วมันก็หนาว
ครับ
แล้วยุงก็กัดด้วยแกก็เลยตื่น พอตื่นลุกขึ้นมาแกก็ เห็นว่าพี่บีนะไม่อยู่ละ
อืม
แล้วก็ ไอ้นี่ไปนอนหรือไปนอนไม่ยอมเรียกกูไปนอนด้วยปล่อยกูนอนตากยุงอย่างนี้ได้ไง แกก็ลุกขึ้นมา แล้วก็เดินคือคนยังไม่ค่อยส่างนะเหมือนผมตอนนี้ยังไม่ค่อยส่าง
อืม
<laughs> ก็งัวเงียเดินชะเงาะชะแงะเดินเข้าไปในสวน
อาอา อา
เดินเข้าไปในสวนข้างๆคือจะไปฉี่นะฮะ
ครับ
ก็จังหวะที่เดินเข้าไปเนี่ย กำลังยืนฉี่อยู่พี่แจ็คนึกสภาพมันเริ่มจะมองเห็นได้บ้างแล้วนะตอนมันเริ่มจะฟ้ามันเริ่มจะระเบิดมันเริ่มจะมีแสงบ้างแล้ว
อืม ครับ
แกบอก แกยืนฉี่เนี่ยแล้วในระยะประมาณ สัก10 เมตรข้างหน้าเนี่ย แกบอกแกเห็นคนนอนอยู่
อืม
แกก็เอ้า ไอ้บีมานอนอะไรตรงนี้วะ
ฮะ
มันเมาหรือไงมันเมาหนักหรือไงอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แกก็เลย เดินเข้าไปดูแต่พอแกเดินเข้าไป ใกล้อะพี่
อ่า
ไอ้พวก แมงวันพวกอะไรมันก็แตกคือขึ้นมา
เอ้ย อ่า
คือมันเป็นศพที่แกบอกมันเป็นศพที่แบบว่า
อ่า
เลือดพวกน้ำเลือดน้ำอะไรมันแห้งกังไปหมดแล้วอ่ะ
อ่าคือศพตายมาหลายวันแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่คือตายมาหลายวันแล้ว
เอ้ย อ่า
แกเห็นแล้วแกก็ตกใจแกก็หันหลังวิ่งแกก็ตะโกนไอ้บีบีมึงเป็นอะไรบีเป็นอะไรแกก็วิ่ง
อ่า ครับ
แกวิ่งออกมานะ
ครับ
แกบอกแกวิ่งออกมาแกไม่ได้สนใจอะไรเลยวิ่งรถแกไม่สนเลย
อืม
วิ่งหนีแกบอกไปเรื่อยเลยไปเรื่อยจน 5-6 กิโลพี่
ครับ
จนไปถึงบ้านนะครับ
อืม
ไปถึงบ้านแกก็เข้าบ้านไปนั่งตัวสั่นอยู่ในบ้าน แม่แกมาเห็นแม่แกก็ถามว่ามึงเป็นอะไร
อืม อืม
เขาก็เล่าให้แม่เขาฟังพอเล่าให้แม่ฟังเสร็จแม่ก็เลย พาไปโรงพักพาไปแจ้งความ
ครับ
พาไปหาตำรวจพอแจ้งความเสร็จอะไรเสร็จก็
อ่า
ตำรวจก็มา
อ่า
ตำรวจมาก็เช้าแล้วประมาณ9 โมง 10 โมงแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอเข้าไป ที่ศพเนี่ยพอไปชันสูตรพลิกศพแล้วเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่าศพที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่พี่บี
อ่ะ
นะฮะไม่ใช่พี่บี
อ่า
พี่เอแกก็งงแกก็เดินเข้าไปดูว่าไอ้ศพเนี้ยมันคือใครแล้วไอ้บีไปไหน
ครับ ครับ
นะแกก็เข้าไปดูแกก็จำได้ว่า ไอ้ศพเนี้ย คือผู้ชายคนที่ มีเรื่องกัน
อ่า
คนที่มีเรื่องกันที่วัดที่งานวัดที่พี่บีที่
อ่าอ่า
มีเรื่องกับพี่บีนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เอ้า แล้วไอ้บีไปไหน
ครับ
หรือว่าไอ้บีฆ่าไอ้นี่ เสร็จแล้วไอ้บีหนีไปแล้ว
อ่า อ่า
นะแกก็ ในระหว่างที่แกกำลังคิดอยู่เนี่ย ก็มีเสียงตำรวจ ท่านหนึ่งพูดขึ้นมาจากบนบ้านบอกว่ามีบนบ้านอีกศพหนึ่งนะ
อืม อืมเฮ้ย
มีบนบ้านอีกศพหนึ่ง
อ่า
ก็ขึ้นไปดูบนบ้าน ก็คือไปเจอศพพี่บีในห้องนอน สภาพศพก็พอๆกันนะพอๆกัน
ครับ
สภาพศพพอๆกัน พี่เอก็ทำอะไรไม่ถูกร้องห่มร้องไห้คือ ก็เล่าให้ตำรวจฟัง
อืม
ว่าอันนี้คือศพเพื่อนเขา
ครับ
แต่อันนู้นน่ะคือศพคนที่
เออเคยมีเรื่องกันอืมอืม
มีเรื่องกัน มีเรื่อง ใช่ แกก็บอกว่าแต่ว่ามันมีอีกคนหนึ่ง
หืม
ไม่รู้ว่ามันมาด้วยกันไหม
อ่า
ก็คือตอนวันที่มีเรื่องกันมันมีสองคน
ครับ
แต่ว่ามันมีคนหนึ่ง
อา
ไม่รู้ว่าวันที่มีเรื่องมาด้วยกันไหม
เออ
แต่ก็ให้การกับตำรวจตำรวจก็ไปตาม
อา
สืบไปตามจับปรากฏว่าไม่อยู่บ้าน
ครับ
ปรากฏว่าไม่อยู่บ้านตำรวจก็ตามจับคือ ไปจับ สรุปแล้วไปจับได้อีกจังหวัดหนึ่ง
อืม
คือหนีไปแล้ว
ครับ
ก็ตามจับกลับมากลับเสร็จแล้วก็ มาสืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจเขาก็
อืม
สอบปากคำ
อืม
ทีนี้เขาอีกคนหนึ่งเขาก็ให้การสารภาพนะว่าเขาก็ยอมรับเขาก็บอกว่า วันนั้นเนี่ยวันที่มีเรื่องกันเนี่ยเขาบอกวันที่มีเรื่องกันเสร็จแล้วเนี่ย
อา อา ครับ
คือเขาก็ สองคนเขาเนี่ยก็แอบตามมา
อา
แอบตามพี่เอมาแอบตามพี่เอพี่บีมา พอมาถึงนะเขาก็ คือเอารถเข้าไปแอบ
อืม
เอารถเข้าไปแอบในสวนนะฮะ
ครับ
เข้าไปแอบแล้วก็ซุ่มดูจน เขาก็เห็นว่าพี่บีเนี่ย นั่งดื่มเหล้าพี่เอกับแล้วพี่บีก็นั่งดื่มอยู่คนเดียว
ครับ
เขาก็รอจนพี่บีเนี่ย ดื่มเสร็จอะไรเสร็จก็
อืม
ขึ้นบ้าน ขึ้นไปนอน
ครับ ครับ
พอพี่บีขึ้นบ้านไปนอนเขาก็รอทิ้งจังหวะไป ทิ้งเวลาไปนานพอสมควรนะเหมือนกับรอให้พี่บีหลับก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ออกมา
ครับ
คนหนึ่งก็ยืนคอยอยู่ล่างคนหนึ่งอะขึ้นไปข้างบน
อืม
ถือมีดขึ้นไปด้วย
ครับ
ก็เขาไอตัวคนที่ยืนคอยอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า พอเข้าไปเพื่อนเขาถือมีดขึ้นไปเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียง ปึงปังปึงปังสักพักหนึ่งนะ
อา
ตัวเพื่อนเขาเนี่ยเขาวิ่งออกมา
อา
โดยที่เอามือเนี่ย กุมที่คอไว้
โอ๊ย
นะกุมที่คอไว้
ครับ
ก็เลือดก็เต็มตัวมาเลย
โอ้
เลือดเต็มตัวมาเลย ไอ เขาเห็นแล้วว่าเพื่อนเขาเนี่ยโดนแทงที่คอมา
ครับ
นะโดนแทงที่คอมาเขาก็เลย ประคองเพื่อนเขาพาไปที่รถ
ครับ
พอเข้าไปถึงรถก็คือไอ้จุดที่ พี่เอเห็นศพนะ
อืม
คือพอไปถึงรถเนี่ยเพื่อนเขาก็เหมือนกับไม่ไหวแล้ว ก็ทรุดแล้วก็ล้มแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น
ครับ
ตัวเขาเองก็ทำอะไรไม่ถูกนะเขาก็ไม่รู้ว่าพี่บีเนี่ย
หนี
เป็นยังไงบ้างเสียชีวิตไหมก็ตัวเขาไม่ทราบ
เออเออ อา
เขาก็หนีเลย
ครับ
พอเขาเห็นเพื่อนเสียชีวิตเขาก็หนีเลย
อา
ก็คือเหมือนกับ
โอ
ไอ้คน้นี้ขึ้นไปแล้วก็ เหมือนเข้าไปแทงพี่บีเนี่ยแล้วคือเหมือนแทงทีแรกแล้วแกไม่ตายแกก็
ครับ อืม
เหมือนกับสู้อ่ะเพื่อสุดท้ายแกก็ดึงมีดมาได้แกก็แทงเขาที่คอทีนึง
อุ๊ย ครับ
ก็ลงมาเสียชีวิต ตำรวจก็ทำการ วันที่เจอศพนะฮะ
อืม
วันที่เจอศพพี่บีเนี่ยตำรวจเขาทำการชันสูตรศพพลิกศพแล้วก็ คือเหมือนไปเจอไอ้มันเป็นถุงร้อนนะพี่
อืม
ถุงร้อนใบหนึ่งที่พับแล้วก็เอายางมัดไว้
ครับ
อยู่ในตัวศพนะฮะ ปรากฏว่าพอเปิดถุงมาเนี่ยมันก็เป็นพวกบัตรประชาชนพวกอะไรเนี่ยของพี่บีเขา
อืม
แล้วก็ไปเจอเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง
อืม
เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้
ครับ
นะพี่เอแกก็บอกว่าเบอร์นี้แกขอได้ไหมเผื่อจะเป็น เบอร์พี่สาวเดี๋ยวแกจะเอาไปติดต่อดู
อ่าอ่า
ก็จะให้ถ้าเกิดเป็นพี่สาวก็จะได้ให้มารับศพ
ครับ
ก็ปรากฏว่าโทรไปก็เป็นพี่สาวพี่บีจริงๆเป็นเบอร์บ้านที่ต่างจังหวัดนะเป็นเบอร์บ้านที่พี่สาวไปอยู่กับแฟน
อืม
ก็โทรติดต่อให้
อ่า
พี่สาวแกก็มา ก็รับศพกลับไป
ครับ
พี่เอแกบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อ่า
สะเทือนใจแกมากเพราะว่า
อืม
เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แกรักมากแล้ว เหมือนกับเขาน่าสงสารนะฮะน่าสงสาร
ครับครับ
สู้ชีวิตคือออกมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็มาทำงาน จนแกก็ไม่เคยสนิทกับใครมากขนาดนี้นะแกบอกอะพออยู่กับพี่บีแกก็ไปนู่นไปนี่ทุกวันพอแกมีอะไรพี่บีก็จะคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดอะไร
อืม อืมอืม
พอมาเจอแบบนี้แกก็เลยแกบอกตอนนั้นแกทำอะไรไม่ถูก
ครับ
สะเทือนใจมาก
อืม
แกก็ไปช่วยงานศพที่ต่างจังหวัดด้วยจนเสร็จงานนะ
ฮะ อืม
เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
มีหน้าล่ะตอนที่นั่งดื่มนั่งกินกันพี่บีก็บอกเรียกกูยัง มึงชวนกูยัง
ใช่
เออก็คือตามความเชื่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าก่อนที่เราจะทำอะไรให้กับคนที่ตายไปแล้วครับเราต้องมีการเรียกเอามากินนะเอากินเลยนะเอาเข้าบ้านนะเอาขึ้นรถนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันนะครับแต่ที่น่าตกใจมันพลิกก็คือศพที่ไปเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อนตัวเองไปแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงบอกอันเนี้ยไม่ใช่แต่
ครับ ใช่ มันไม่ใช่
มีอีกศพหนึ่งอยู่บนบ้านโอ้โหเฮ้ย เนี่ยมันเรื่องของ การทะเลาะกัน
ใช่ครับ
วัยรุ่นฮะเวลาไปเจอกันวัยรุ่นต่างถิ่นมีปัญหากันไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็แล้วแต่เนี่ย โอ้ฆ่ากันง่ายเหลือเกินนะยิ่งดูข่าวนะผมดูแบบโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยุคนี้สมัยนี้
ใช่
ต้องใจเย็นกันนิดนึงนะ
มัน เดี๋ยวนี้ยิ่งกว่าเมื่อก่อนนะพี่ฆ่ากันง่ายๆเลยนะ
ง่ายมากฮะ
เด็ก
มีอยู่ข่าวนึง
เดี๋ยวนี้เด็ก17 18บางทีก็พกปืนแล้วนะพี่
ถูกครับมีเรื่องกัน
ตัวผมเองยังเคยครั้งหนึ่งโดนเด็กอายุ18ยิงนะพี่ แต่ดีนะที่มันยิงไม่โดน
มีเรื่องกับเด็กสมัยนี้ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่
ต่างคนต่างไปอย่าหัวร้อนดีที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
นะเอาชีวิตไว้ประกอบอาชีพไว้ทำมาหากินไว้หาความสุขให้กับตัวเองดีกว่า
ใช่ผมเป็นคนขี้ขลาดไม่ค่อยสู้คนผมยกมือไหว้หมดเวลามีเรื่องผมไม่เอา
เนาะ ไม่คุ้ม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 นะสมัยนี้
ผมหนีอย่างเดียว เก็บชีวิตไว้เลี้ยงลูกดีกว่า
น่ากลัวใช่ครับนึกถึงลูกนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังเราดีกว่า
ใช่ ใช่ ครับพี่
นะได้ครับคุณเดี่ยวอุ้ยกราบขอบพระคุณมากๆที่
ครับ ครับยินดีครับพี่
ตื่นมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับพี่ครับ
นะฮะแล้วก็ครั้งหน้าที่มีเรื่องอะไรอีกก็กริ้งกลางมานะ
ครับพี่
ได้ครับขอบพระคุณมากคุณเดี่ยว
ครับขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ
สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ครับผม